สวัสดีค่ะทุกคน เคยสังเกตไหมว่า เวลาฟ้าผ่า เราจะเห็นแสงวาบสว่างจ้า แล้วก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องตามมา ทำไมถึงเป็นแบบนั้น วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกระบวนการอันน่าทึ่งนี้กันค่ะ
กุญแจสำคัญคือประจุไฟฟ้าครับ ในก้อนเมฆพายุจะมีประจุไฟฟ้าบวกและลบอยู่มากมาย เมื่อประจุบวกและลบมีปริมาณมากพอ พวกมันจะพยายามเดินทางเข้าหากัน เพื่อปรับสมดุล
และเมื่อประจุไฟฟ้าเหล่านี้เคลื่อนที่จากก้อนเมฆลงสู่พื้นดิน หรือระหว่างก้อนเมฆด้วยกันเอง มันจะสร้างทางเดินของไฟฟ้าขึ้นมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงมากๆ
ตอนที่ไฟฟ้าพุ่งผ่านอากาศ มันจะทำให้อากาศรอบๆ ร้อนขึ้นอย่างมหาศาลและรวดเร็วมากๆ อุณหภูมิสูงกว่าผิวอาทิตย์เสียอีก อากาศที่ร้อนจัดก็จะขยายตัวอย่างฉับพลันทำให้เกิดแสงสว่างวาบขึ้นมา นั่นคือที่เราเห็นเป็นฟ้าผ่านั่นเองครับ
ส่วนเสียงฟ้าร้องก็เกิดจากการที่อากาศขยายตัวอย่างรวดเร็ว จนเกิดคลื่นกระแทกอากาศ ที่ถูกดันออกไปอย่างกระทันหันนี้เอง ที่ทำให้เกิดเสียงดังสนั่นที่เราได้ยินตามมานั่นแหละค่ะ
น่าทึ่งใช่ไหมครับว่าธรรมชาติสร้างปรากฏการณ์เหล่านี้ได้อย่างไร ครั้งหน้าถ้าเห็นฟ้าผ่า ก็รู้แล้วนะครับว่าเกิดจากอะไร แล้วพบกันใหม่ในความลับทางวิทยาศาสตร์เรื่องต่อไปครับ